คิดว่าพี่มี่จะทำได้ไหมครับ เร็วๆครับ ตอบตอบเร็วๆครับ
เอาเป็นว่าไม่ได้แล้วกัน ถ้าถ้าได้เดี๋ยวแถมซุปเปอร์ให้คันหนึ่งอีกวัน
ไม่ พี่มี่ทำได้ไหมครับ
ถ้าดูจากไซส์แล้วน่าจะสบายนะ
ดูจากซ้าย ว่าไงครับคุณนำ
คิดว่าถ้า สามสิบ นาทีอ่ะทำได้ครับ แต่ว่าถ้าหมดทำลายสถิติเนี่ย อาจจะเหนื่อยหน่อย แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
นับนับเวลายัง
ยังยัง
ยังยังยังอ่ะหนึ่ง
กูไม่ต้องแดกแล้ววันเนี้ย
สองสาม ไปก็เริ่มเริ่มเริ่ม
วางนอน
ปัดแล้วหลอดนะ
อ๋อต้องวางนอน
เชี่ยใหญ่มากอ่ะ
มาก
วางให้มันพอดีวางให้มันไปกิน วางแค่พอดี
นับนับเวลาตอนไหนครับ เอามือแตะแล้วนับเลยอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับเรา
แค่ถ่ายรูปก่อน
แต่ยังไม่นับแต่ยังไม่นับ
เฮ้ยกระเด็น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 
โอ้
เข้าปากปุ๊บทีนี้เลยนะ
ยัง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 โอ้โห เราเธอว่า
ให้ผมหันให้ไหม
ต้อง ก็ผมว่าคง
เฮ้ยใหญ่จริง
ใหญ่ตัดเลยแหละไม่ใหญ่
เชี่ย
เราแบ่ง
เหมือนไอ้ตัวนี้ห้าอันอ่ะเราแบ่งกันยังกินไม่หมด
ไม่หมดเลย
กินไม่หมด
ให้ให้กำลังใจพี่
กินไม่หมดอ่ะ
เราแบ่งกันยังไม่หมดเลยอ่ะ
สู้ๆให้สู้
โอ้สุดยอด
เฮ้ยพี่เย็นเดี๋ยวแม่อร่อยนี่กิน
ยังไงก็ไม่หมด หมดไหม
ไม่รู้อ่ะ ตอบไม่ได้ตอนนี้ตอบไม่ได้
ๆพร้อมยังอ่ะ เป็นกำลังใจให้
จิมมี่
ครับ
นัดอยู่ข้างนี้นะอยู่ข้างนี้
ดูแล้วมีความสุข
นั่งข้าง
ดูแล้วมีความสุขดูแล้วฟิน ดูแล้วฟินอ่ะ
ตอนนี้กูฟินแล้วสบายใจแล้ว
โอเค
ตาตาหลับ
พร้อมไม่ต้อง หั่นเหรอ
หั่นครึ่งไหมพี่พี่
หั่นครึ่งหรือหั่นสี่จะกินง่ายกว่านะ
ก็ได้ก็ได้
หรือปั่นรวมปั่นเนี่ยง่ายดี
ก็ดี
ปั่นแล้วกรอกทีเดียวเลย
ปั่นตลอดปั่นนะ
ขอบคุณครับ
เออดูแบบธรรมดามากอ่ะ ตายแล้ว เอ้ยเล็กลงไปตั้งเยอะ
ปั่นง่ายกว่านะพี่พี่เชื่อพอเถอะ
เขาให้ปั่นเหรอ
ปั่นจะกินยังไงวะ
เรื่องมันมิลเชคอะ
พร้อม
เดี๋ยวเลยไม่มีคนจับเวลาเลย นี่ตัว
โอ้โหดูหน้า
นี่มือพี่เย็นหมดแล้วนะ
เขามี timer ให้
พร้อมยังพร้อมยัง
ให้ถ่ายรูปก่อนก็ได้
ถ่ายจน
เออถ่าย
หนักใจนะหนักใจมากเลยถ่ายจนหนักใจมากเลย
จะวางไว้นี่ป่ะหรือไง
อ่าใช่
ไม่มันก็ไม่ได้อยากจะดูหรอกก็เดี๋ยวมันกดดัน
เอาวางไว้นี้นะครับ
ได้ได้ได้
โอเค
โอเคนะคะพร้อม
ตัวหนึ่ง
two three
โอ้ นครเอา เอ ที เอ็ม ไปเบิกเงินให้หน่อย มัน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 มากกว่าที่คิดป่ะ จริง
ผมว่าพี่แม่งขยะตอนนี้มันเห็นตั้งใหญ่เลย
ไม่เฉพาะที่เขาบอกว่าสองร้อยกรัมนี่เฉพาะเนื้อมั่ง แล้วพันกรัมคือเฉพาะเนื้อหรือเปล่า
ใช่เพราะเนื้อ
ๆถ้าทางจะไม่ไหวจริงๆมันเลี่ยน
ไหวสู้
จะบ้าเหรอ
เพิ่งสิบนาทีเองพี่
มันกินยังไงวะ
สิบนาทีเอง
สิบสี่นาทีทำไงวะเนี่ย
เหลือตั้งยี่สิบนาที
สิบสี่นาทีนี่ไม่รู้กินยังไงอ่ะยอมอ่ะนี่สิบนาทีไม่
ไม่นี่พูดตรงๆนี่ยอมแล้วอ่ะ อันนี้คือเลี่ยนมากอะ เลี่ยนมากๆเลย
บอกแล้วนำว่าอย่าสั่งเมื่อกี้อย่าสั่งมากินเอง
ขอให้กินเหลืออะไร ก็ผมก็ผมเอ้ยกินดีกว่าเดี๋ยวเขากินหมด
เอทีเอ็มมา ตอนนี้เหมือนมีวัววิ่งอยู่ในท้องนะ
เหมือนเป็นเจ้าของฟาร์ม ไม่ใช่สายนี้ ไปเราไปร้านอื่นต่อดีกว่า
ไม่เอาจริงอ่ะกี่นาทีแล้ว สิบนาทีเอง
สิบสาม
สบาย ครึ่งเองก็นี่ครึ่งแล้วอ่ะ
ได้ไงวะ
สองนาทีเพิ่งสิบสองนาทีเป็นสองนาที
ค่อยๆกินค่อยๆกินอย่าอย่ากดดันอย่ากดดัน
ไม่กดดันไม่กดดันกินได้ เอาตอนนี้เคแมนไม่พูดถึงละเอาแค่เอาแค่พันสองนี่ก่อน เคแมนเราเลิกคุยกันละ
กูต้องเสียพันสอง
ใช่
เฮียคิดดูกันพันสองกับ admit โรงพยาบาลนะ
อาจจะต้องเสียเป็นแสนถ้ากินหมด
อันนี้นาทีที่เท่าไหร่นะอีกสิบสองนาที
สิบสองนาที
นี่ทางเราโปรเลสคิวมาเพื่อดูแลโดยเฉพาะแล้วครับ
ครับตอนนี้เรามีโปรเลสคิวมาช่วยเหลือถ้าเกิดอะไรขึ้น
เอาเครื่องตัดถ่าง
ผมกินไปสิบสองนาที แค่นี้ แต่ผู้หญิงเวียดนามกินไปสิบสี่นาทีเขากินได้หมดแล้วอะ ยอมจริงๆ มีใครมีพันสองให้ยืมไหมครับตอนนี้มีใครมีพันสองให้ยืมไหมครับ
อะไรนะครับ เอาไปทีเอ็มมาเดี๋ยวเดินมากดให้ เอาหน่ะพี่เดี๋ยวพี่กินหมดเดี๋ยวผมเลี้ยงของหวานต่อ
เป็นประสบการณ์ชีวิต ที่รู้ว่าเออไม่ใช่สายนี้ฮะ
พี่มีเคยกินแล้ว เคยรู้สึกว่าตัวเองกินเยอะหรือว่าไง
เออเคยรู้สึก
ให้เขากินก่อนเดี๋ยวค่อยสัมภาษณ์ก็ได้
ไม่ไม่เป็นไรไม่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 เป็นไรว่าตอนนี้มัน ตอนนี้คือถ้าใส่เข้าปากคือร่างกายไม่รับจริงๆนะ มันไม่มันเกินไม่ได้อะ
โอเค
เข้าจมูก
ก็เคยรู้สึกว่ามันกินเยอะ ได้
แต่ไม่สำหรับแข่งขัน
เออแต่ไม่ใช่ว่า
พี่เคยเห็นเคยเห็นงูสวพาป่ะเวลาเขาแดกเพราะว่าเสร็จเอาไม้ทีหลัง
<laughs> เรียกผู้จัดการด้วย ไหนขอเวลาหน่อยนะ
มันไม่ชัดอะพี่พี่
มัวแต่เล่นแดกไปสิ
โอ้ย
สิบสี่นาทีครับ
กูยอมตั้งแต่เนื้อคำแรกแล้ว เสียงสูงแล้วกู ต้องเรียกได้ว่าเขาคือมืออาชีพ ครับผม มีมีกล่องห่อไหมฮะ
ไม่ไหวแล้วเหรอคะ
โอ้โหผมคืนร่างกายไม่รับแล้วตอนนี้
แต่จิตใจยังรับอยู่ใช่ไหม
ใจสู้หรือเปล่า
ผมไม่บอกเดี๋ยวเทให้ครับท่าน
ไม่เป็นไรครับ ผมว่าง <laughs> ช่วงนี้ช่วงนี้ผมว่างไม่เป็นไรฮะ
นี่เพิ่งเพิ่งสิบสองนาทีเองนะพี่พี่
สิบสามสิบสองสี่สิบ
จริงๆ สิบสองกว่า เออ
เออช่างมันเถอะ
ยังเหลืออีกตั้งหกสิบวินาทีทำลายสถิติ
เฮ้ยไม่ใช่มันถอยหลังนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่ดิ
เฮ้ยมันถอยหลัง
ถอยหลัง
อ๋อมันถอยหลังอ๋อ
เหลืออีกสองนาที
มันก็จะติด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 ระเบิด
เริ่ม ล่มเจ๋งล่ม
เดี๋ยวขอเวลาเดินไป เอ ที เอ็ม แป๊บหนึ่งนะครับ
พี่แดกเป็นไฟแก้เลี่ยนก่อน
<laughs> จริงนะตอนนี้อยากกินอย่างอื่นมากเลยนะ มันเลี่ยนมาก
เขาไม่ห้ามนะพี่
ก็ไม่ห้ามไง
พี่จะช็อกโกแลตพุดดิ้งขั้นก็ไม่ว่านะ
จะไม่กินเบอร์เกอร์ไปอีกหนึ่งปี น่าน่าจะกินไปทีละชิ้นทีละชิ้นให้มันดูสวยงามเนาะ
เออแล้วก็ถามว่าไม่กิน
มันมันมันอาจจะได้ความ balance ของขนมปังกับ
เออ
ไอ้นี่ก็ได้
อันนี้เหมือนกินเนื้อ
เดี๋ยว
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวพรุ่งนี้
เปล่า
พรุ่งนี้อ่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ลองใหม่
ลองใหม่พรุ่งนี้ลองใหม่
หืม <laughs>
เราได้แผลแล้วไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรา test เลย
ครับ
พูดดีมากอีก
มันดิฟอะต้องซ้อมบ่อยๆ
ครับ
พี่พี่เฮ้ยไม่ทันจริงๆนะเนี่ย
อย่าเพิ่งไปพูดถึงเวลาแล้วนาทีนี้เอาให้หมดก่อน
นี่เป็นมุกไหมเนี่ย
ซอสหน่อยปะ
นะ
เป็นมุกค่อยเร่งตอนห้าทีสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าถูกต้องครับ
ว่าหมดหมดม้วนเดียวจบเลย
เออ
จบชีวิต
ครับ <laughs>
เคยเจอแต่คนกินก๋วยเตี๋ยวแล้วออกจมูกอ่ะเคยเห็นมันก็ออกจมูก
เออไปแข่งกินก๋วยเตี๋ยวได้ไหม
อะไรนะ
แข่งกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
นี่พี่เหลือสิบนาทีนะ
ครับ เวลามันเดินเร็วจังวะ
แล้วทำไงอ่ะ
พ่อกลับบ้านเนี่ย หลานที่บ้านเยอะแยะ
แล้วพันสองทำไงอ่ะ
ก็เดินเดินไปกด หลานไม่พกเงินมา
นี่ไม่พกไว้ดีเลย
แล้วพี่ไม่คิดจะจ่ายค่าน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย
<laughs>
เข้าใจความรู้สึกของรายการทีวีแชมเปี้ยนยัง
โหมันยิ่งกว่านี้อีก บอกเขาไปตามผู้หญิงเวียดนามคนนั้นมาเลยมันจะกราบงามๆเลย
ทำอะไรนะ
จะกราบงามๆเลย ทำยังไงวะ
จะเลียยันง่ามตีนเลยนะ
แต่ถ้าทีวีแชมเปี้ยนสองชิ้นก็หมดนะ
ใช่
หมดเหรอ
จากทีวีแชมเปี้ยนญี่ปุ่นอ่ะ
หมดแป๊บเดียวเอง
โอ้ยเขาใหญ่กว่านี้อีก
มันคนนั้นมันกินแบบอื้อหือ
ข้าวราดแกงกะหรี่อย่างเงี้ยแบบอลังการมาก
เอาเอาอย่านอกเรื่องอย่ามัวแต่นอกเรื่อง
นะครับผม
สู้จนหมดเวลาพี่พี่ ว่าได้ขนาดไหนก็พอเออ
ตอนนี้เขี่ยเล่นแล้ว
อ่ะถ้าสู้จนหมดเวลาก็พอนะอย่างเงี้ยเออ
ไม่เบอร์เกอร์อย่างชิ้นเล็กๆที่เรากินนั่นแบบ ชิ้นเดียวมันชิ้นชิ้นครึ่งนึงกับอีกนิดนึงก็จุกแล้วอะแล้วก็แบบอื้อหือ เข้าใจแล้ว ตอนแรกผมกลับมาเล่นด้วยเนี่ยโชคดีจริงๆที่แบบไม่เอาเลย
มาแล้วพี่พี่
เขากินคำใหญ่ๆอะครับ
ร่างกายไม่รับแล้วอะครับ
ทำไมอ่ะ
มัน
เกิดอะไรขึ้นเสียจังหวะตรงไหนดีวะ
ไม่เสียอะไรเลยล่ะครับ มัน คุยไว้เยอะอะ
อะไรนะ
คุยไว้เยอะ
คุยไปเยอะ
เออ
เสียงดังด้วย เหมือนเวลาเชียร์บอลเนี่ยเรานั่งนิ่งๆอย่าไปบอกเขาว่าเราเชียร์ทีมอะไร
อ่าครับ
เออชนะเราค่อยเฮอะไรอย่างเงี้ย
ผู้หญิงเวียดนามอยู่ป่ะ
จะขอเมียขอทำเมีย
ผู้หญิง <laughs> ผู้หญิงเวียดนามอยู่อะยังอยู่เมืองไทยป่ะ
ยังอยู่เมืองไทยครับ
เหรอ ไปเรียกเขามาผมจะกราบเขา โอ้โห
ทำให้ได้เยอะที่สุดเนี่ย
แค่นี้เยอะสุดแล้วครับ
ไม่ทันไม่เป็นไร
ก็รู้ไง นี่ผมยอมแพ้แล้ว ผมจะเดินไปเบิกเงินแล้วเนี่ย
ที่ไม่เหลือตั้งเจ็ดนาทีทัน
ทักแม่งเถอะ
แล้วมีคนกินที่สั่งมาจริงแล้วหมดน้อยกว่านี้ป่ะครับ
มีครึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว
นี่นี่ไม่ถึงครึ่งเลยนะพี่
เกินเพราะว่าขนมปังไปแล้ว
มันไปขนมปังอ่ะข้างล่างนี่ครบเลยนะ
ใช่ไหม
คิดซะว่าเหมือนกินพิซซ่าครับ
มีไหมมีพิซซ่าป่ะ มาตอนนี้ร่าง
งั้นเดี๋ยวไปโพสต์ลงตอนนั้นอ่ะเดี๋ยววิดีโอขายไม่ได้
ถ้าพูดตรงตอนนี้ร่างกายไม่รับเลย
ไม่รับแล้ว
คือคือกลืนแบบไม่ได้หรอก มันไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่ว่าอิ่มนะ แต่ว่ามันเหมือนกับ มันมันมันอะไรเงี้ย
อ่ามันเลี่ยน
คือมันเลี่ยนอ่าร่างกายไม่รับ
เอาจริงๆนะมันอยู่ที่ใจเลย
ใช่ใช่
แล้วก็มันอยู่ที่สมองสั่งการ
เรียกผมว่าใจหมาได้เลยตอนเนี้ย
ไม่อย่างที่บอกไงว่าจริงๆแล้วครับ กว่าท้องจะส่งไปบอกสมองว่าเราอิ่ม
อืม
ขึ้นอยู่กับว่าเราคิดว่าเราแล้วถ้าเราคิดว่ามันอิ่มมันก็อิ่ม
ใช่ ใช่ใช่
ถ้าเราคิดว่าไม่ไหวก็ไม่ไหวเนี่ยเจ็ดนาทีอะผมว่าไหว
ครับ
พี่ตอนนี้เขาเริ่มมีอารมณ์ <laughs> เริ่มมีอารมณ์
ไปไม่ถูก
อีกหน่อยเดี๋ยวคราวนี้ ลงโต๊ะ
<laughs>
ตอนนี้เริ่มมีอารมณ์
แต่จริงๆนะตอนนี้
พี่ล้มโต๊ะไปตอนนี้พี่ต้องลงไปแดกที่อื่นก่อน เขายังไม่หยุดนะ ยังไม่จบนะ
เลยร่างกายไม่รับจริงๆจริง
อ๋อ แต่แค่กล้าก็โอเคแล้ว
ครับ แค่กล้าก็ฟรีแล้ว
ไม่ใช่อะ
เสียตังค์ฟรีแล้ว
ไอ้กล้าที่จะกินเนี่ยไอ้กล้าเนี่ยกล้าที่กล้าที่จะสั่งอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมห่อไว้ให้พรุ่งนี้เช้า
อ๋อมันแน่นอนครับ
พรุ่งนี้เช้า
ไม่ไม่กินแล้วฮะ เรามายกให้หลานกินไป
ตามไปกินเหรอ
ชอบมันชอบอยู่
แชมพูเหรอ
เดี๋ยวทำให้มันดูดี
นั่นหมา
น้องแชมพูเหรอ
โอ้โห
เป็นผู้หมาเหรอ
แม่เสียดายผมอุตส่าห์เคลียร์วันนี้ว่าจะให้น้องเคลียร์ให้หมดเลย พอสพอสอยู่ไหน
ฮะ
พอสอยู่ไหน
ทั้งแม่เหรอ
ห้องพักห้องพักที่บอกว่าจะพาภรรยาไป
เอาไปคืนเอาไปคืน เออตั้งมันเถอะไม่เอาไม่อยู่ละ
ที่พี่เหลือห้านาทีก็ทันนะ
ครับอยู่บ้านอยู่บ้านฮะ
เหลือห้านาทีก็ทันนะ
จริงอ่ะมันอยู่ที่ใจ
ครับ เหรอ
เออปั๊บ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 
อืมเหรอ เออ ไอ้พวกไม่กินน่ะเคยลองบ้างไหม
ไม่เคย
ไม่เห็นต้องลองกันดูสภาพก็รู้แล้ว <laughs> ดูนี่มันโชว์ไม่ต้องลอง
ไม่จริงผมอ่ะ คนแข่งประมาณร้อย ร้อยกว่าร้อยห้าสิบร้อยเกือบสองร้อยได้ ผมรู้ไงว่ามัน
ครับ
คนแข่งกี่ร้อยนะครับ
ประมาณเกือบสองร้อยครับ
แล้วผ่านกี่คนครับ
เก้าคน หนึ่งหนึ่งอาตีหนึ่งในสิบ
กล้าเนอะ
หนึ่งในสิบ
ครับ
อันนี้เป็น สิบในหนึ่ง
โอ้ย ทับถมมากเลย ตอนแรกก็เชียร์เชียร์ตอนนี้ทับถมมา
ไม่ผมเชียร์อยู่ตลอดนะจริงๆอ่ะ
ครับ
เหมือนกับว่าเป็นการให้กำลังใจ
ครับผม
แล้ว
แต่ว่าไม่ทันแล้วแหละตอนเนี้ยนะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลองใหม่พี่
อ่า
มาไหมพรุ่งนี้มาผมต่อเวลาให้อีกวัน
ไม่ครับ ไม่เลยครับ ผมเข็ดแล้วฮะผมก็เหมือนเพื่อนผมวันเนี้ย
ครับ
จะไม่กินเบอร์เกอร์ปีหนึ่ง
พี่ผมถามงี้ คือให้พี่กลับไปแบบซ้อมอีกรอบใช้เวลาเท่าไหร่ก็ได้แล้ว
เออ
กลับมาเนี่ยคิดว่ากินได้ไหม
ไม่ไม่ได้
ยังไงก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่แมนเลยอ่ะ
ให้เวลาไปเตรียมตัวอีกเดือนหนึ่งปีหนึ่งก็ไม่เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ตอนแรกวิดีโออัดไว้ถามความมั่นใจเป็นไง
เดี๋ยวเรามารีวายดูครับคุณจัน
ไม่ต้องห่วง ผมไม่มีตัดทิ้งผมอัดลง
ไม่มีตัดทิ้งไงนะ
ไม่ลงครับ
ผมลงหมด
ไม่รู้
ผมลงหมดเอาฮา
สักพักเดี๋ยวพอห่อห่อเสร็จปุ๊บบอกว่าอะไรนะขอถาด
<laughs> ผมเอาฮาเดี๋ยวผมตัดลงหมด
สุดยอดสุดยอด
เออนี่ไปดูเฮ้ยรถใครวะ
พี่บี้เหลือสองนาทีทัน
หน้าด้านสัตว์สองนาทีเลย
อ๋อทำเซอร์ไพรส์นาทีเดียวหมด
เดี๋ยวนะฟอนหันมาเนี่ย
มันมีแบบอะไรที่แบบเป็นนกหวีดเป่าหัวคนด้วย
ฮะหันมาหันมาฮ่าฮ่าหน่อย ชี้ชี้ชี้ นี่หันมาหันมาหนึ่งสอง โอ้โหดูหน้าเลย
พี่มี่ เอ่อไม่ได้กด stop นะครับ
เอ อคือ
ไม่ได้กด
เออคือ
stop นะครับ ขยับให้ดูก่อน เราไม่ได้กด stop นะครับ
นี่ผมยังกินหมดเลยอ่ะ ทุย
นี่ก็นี่นี่ เคยเมาเหล้านะนี่รู้สึกเมาเบอร์เกอร์ กูอยากกินอย่างอื่นอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้กินนี่ก่อน
ได้อยากกินอย่างอื่น
หมดเวลาแล้วหมดเวลา
ไม่ไหวแล้ว
ยังอีกนาทีนึงพี่พี่พยายามเข้า
แล้ว
ในการนี้เขาตั้งไว้แล้วนะพี่
ห้าสิบเก้าห้าสิบแปดห้าเจ็ดห้าหก
ฮะ เฮ้ยนาทีเดียวเหรอ
ห้า ห้าสี่ห้าสามห้าสอง หมดเวลาแล้ว เตรียมตัวนับถอยหลัง
เฮ้ยพี่กินทีละชิ้นน่ะกลับบ้านมันยังสวยกินอย่างนี้แล้วแม่งกลับบ้านแล้วเละอะ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้กูลองใหม่ จะรู้ไหมเนี่ยว่ามันจะเป็นอย่างนี้
เตรียมตัว โอ้ย
นับกันไปเถอะ นี่เหมือนกันเหมือนกันลุ้นว่ามันจะหมดนะ
สิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลา ดูพี่เขาขำใหญ่เลย
ขอขอสัมภาษณ์หน่อยที
ครับ
รู้สึก
เอาเอาเอาสัมภาษณ์เถอะ
ความรู้สึกตอนนี้เป็นไงบ้าง
มันผมไม่ได้อิ่มนะ เดี๋ยวบอกผมผมเนี่ยให้ผมกินอย่างอื่นนะผมกินได้
ทำไมทำทำไมมันไม่หมด
มันเลี่ยน จริงมันเลี่ยน
นี่คือโทษเบอร์เกอร์
ไม่ใช่มันมันมันร่างกายมันไม่รับอ่ะเหมือนว่าร่างกายไม่เคยกินอะไรอย่างนี้รับรับอะไรอย่างนี้เยอะ
ตอนแรกคุยบอกว่า กินเบอร์เกอร์เช้ากลางวันเย็น
พี่ครับพอแล้วครับพี่ครับ
เอามีอะไรพูดกับกล้องไหม
ก็เป็นครับเป็นประสบการณ์ที่ดีนะฮะ
ที่ดี
หมายถึงมาลองดูฮะ
ที่ดี
ให้ให้คน ให้คนได้ดูว่า
ให้อนุชนรุ่นหลังนะ
ให้คนได้ดูว่า ถ้าเราคิดว่าเราทำได้คือเรามั่นใจผมมั่นใจนะผมทำได้ แต่พอมาจริงแล้วก็อย่างที่เห็นนะได้แค่เนี้ย มันก็มันเป็นอะไรหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับร่างกาย ที่มันไม่ตอบสนองกับ อาหารกองนี้ ไม่ใช่จานนี้มันกองนี้ แต่ก็นะใคร ถ้าอยากลองก็ไปซ้อมกันก่อนแล้วกันนะ
จะแก้ตัวไหมครับ
อย่า
ต่อไป
แก้ตัวไหมครับ
เป็นฮอทดอกแทนไหม
ผมไม่อยากกินเลยฮอทดอกมันใหญ่ขนาดนั้น
มันออกมาไม่อยากเยอะ
แต่ไม่ไหวฮะไม่ไหว เราไปศึกษาดูแล้วกันว่าวิธีการที่จะกินให้หมดเป็นยังไง ครับ สำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ กองครับ <laughs> ห่อกลับบ้านด้วยครับ เดี๋ยวผมไปกด เอ ที เอ็ม ให้ เชิญครับ
ไหนพี่ตุลชิมนี้เหมือนกันไหม
ชิมหน่อยชิมหน่อย เหมือนไหม
เดินไปแจกทั่วร้านเลยครับ
ตัดจากเค้กแต่งงาน
ก็เหมือนกันนะ แต่เนื้อมันจืดกว่า
เพียงแต่ว่าไม่มีซอสแค่นั้นเองแบบมันไม่มีซอส ปลาหมึกมันจืดๆ
มันจืดกว่า
สงสัยนี่ทำผิดนะลองทำอันใหม่ลอง
แต่ต้องจ่ายอันนี้ก่อน
ไม่ซอสมันอยู่ตรงขนมปัง
อ๋อมันโดนขนมปังดูดหมดแล้วก็พี่เล่นแดกขนมปังอะ
ขนมปังอร่อยมาก ขนมปังอร่อยมาก
ตัวแพงไงเนื้อ
แต่เนื้อมันก็ปกตินะ
เนื้อก็เหมือนกันใช่ป่ะไม่ได้เพี้ยน
ผมว่าไอ้ขนมปังมัน
เหมือนกันครับทุกอย่างเหมือนกันหมด
แต่ผมว่าขนมปังมันดูดน้ำไปหมดแล้วอะ
ขนมปังก็
ขนมปังด้านล่างน่าจะอร่อยสุด
เห็นไหมก็ยังมีแรงกินอะโด
ไม่แต่ว่า
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วหมดเวลาหมดเวลา
ผมว่าต่อยนาทีนึงเขากินหมดแน่เลยเชื่อ
ให้สามสิบนาทีจับใหม่เลย
โอ้โห
โอ้
ถ้าให้จริงๆนะ ก็ไม่หมด ยอมจริง
ยอดเลยสุดยอดเลย
ไปเรียกไอ้เวียดนามนั้นมาจะกราบงามๆเนี่ย
กินได้ไงไม่รู้นะ ไม่น่าเชื่อน่าน่าเหลือเชื่อ
แล้วแล้วเขายังไงครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเลยเหรอ
ใช่เร็วมากอ่ะผมเรียกน้องๆประชุมอยู่แป๊บเดียว คุยคุยกันอยู่แป๊บเดียวหันมาทีเฮ้ยหมดไปครึ่งหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเลยบอกเฮ้ยเบรกกันเบรกก่อนเดี๋ยวค่อยกินต่อ
ลองดูในรองเท้าเขาหรือยังเขา
โอ้เช็คหมดแล้วผมก็แกล้งแซวเขาพกกระเป๋าไปสองใบไงผมก็แกล้งแซวเออนี่มีอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาเลยเปิดให้ดู
เขากินยังไงอ่ะเขากินกินเป็นชิ้นหรือกินแยกแบบ
ที่มือหยิบอะไรได้เขากินนะเขาไม่ได้มี
คืออย่างนี้เลยอ่ะ
อืมเอา
ที่ผมทำอ่ะ ก็พยายามอย่างเงี้ยเออ
คือมือเขาจับอะไรได้เขาก็กินอะไรเงี้ยเขาไม่มีมันเลือก
ขนมปังก้อนนึงก็กินไปผักเผือกผมก็กินตาม
แล้วก็เป็นไง
มันเป็นอย่างนี้ครับ
ที่ที่เราบินไปฝึกวิชาที่เวียดนามเลย
แต่เห็นเขาบอกว่าเขาพยายามไม่ไม่ไม่เคี้ยวเคี้ยวน้อย
ผมว่าเขากินอย่างนี้บ่อยมั้ง ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเดินมากินหรอก จะห่อเลยก็ได้นะ
ห่อเลยใช่ไหม วางไว้ก่อนเนี่ย กลัวไหมทุกวันนี้ สมมติเจอเบอร์เกอร์อีก
นะ
ครับผมสิบโมง
ที ขยง
ขอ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 พักวันสองวันไหม
เก้าโมงก็ได้สิบโมงก็ได้ ครับผม
ไม่จริงนะอย่างผมกินเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ยผมกินได้แต่อันนี้มันไม่ลงแล้วจริงๆเฮ้ยพอเหอะ
โอเคได้เลย
เขาบอกกินได้เอาไปดิ
น่าจะ ก็ตีตีไว้สักสามสามชั่วโมงก่อนก็ได้พี่
อันนี้อันนี้ไอ้นี่เบอร์เกอร์มีไม่กิน
ครับ ได้ครับผม
เฮ้ยลืมลืมขอถ่ายว่ามันเหลือเยอะแค่ไหน
ได้ครับโอเคครับครับสวัสดีครับ
เห็นแล้วสงสารอยากทำอะไรก็ทำ